วันนี้คุณผู้ชมเล่นอินเทอร์เน็ตหรือยังคะธนวันเชื่อนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยตื่นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ทำก็คือเข้าอินเทอร์เน็ตดูมือถือใครทำอะไรอัพ Facebook ดูซิเพื่อนเราทำอะไรกันบ้าง จริงๆแล้วแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกออนไลน์เยอะเหลือเกินนะคะเดี๋ยววันนี้นายบอมแห่ง IT Refresh จะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่า 1 นาทีของโลกนี้เวลาที่คนเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง YouTube Facebook ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามได้กับนายบอมในช่วงของ IT Refresh นะคะธนวัฒน์และทีมงานลากันไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณคิดว่า 1 นาทีเกิดอะไรขึ้นบนอินเทอร์เน็ตบ้าง คุณคิดว่าจะมีคนเข้า Facebook สักกี่คนหมื่นคน แสนคน มีคนเข้า Facebook ถึง 277,000 คนต่อ 1 นาที ล็อกอินกันเยอะมาก ช่วยกันเข้ามาดูเว็บไซต์ Facebook ถึง 6 ล้านหน้า เขาเรียกว่า 6 ล้านเพจวิว ภายใน 1 นาที YouTube มีวิวถึง 1.3 ล้านวิว และมีคนอัปโหลดวิดีโอถึง 30 ชั่วโมง หมายความ 1 นาทีเนี่ยมีวิดีโอ 30 ชั่วโมงขึ้นมาให้คุณดู ดูกันไม่ทันนะครับ ใน 1 นาทีมีคน search Google ถึง 2 ล้านครั้ง ใน 1 นาทีมีคนสมัคร Twitter ใหม่ถึง 300 คน และช่วยกันทวีตถึง 100,000 ทวีต มีคนอัพรูปขึ้น Flickr ถึง 3,000 รูป และมีคนดูรูปถึง 20 ล้านรูป ภายใน 1 นาที Amazon ขายของได้ถึง 2,500,000 บาท มีคนส่งต่ออีเมลถึงกันถึง 204 ล้านอีเมล ยังมีคนใช้อีเมลอยู่นะเนี่ย รวมเป็นการส่งผ่านข้อมูลทั้งสิ้น 600 กว่าเทราไบต์ทีเดียว ถ้าคุณนึกไม่ออกว่า 600 กว่าเทราไบต์เท่าไหร่ นึกได้ว่าฮาร์ดดิสก์ลูกหนึ่งสมมุติว่าฮาร์ดดิสก์2เทราไบต์ก็ 300 ลูกแล้ว 300 ลูก กอง 300 ลูกก็มหาศาลแล้ว ซึ่งปัจจุบันนี้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นอย่างนี้ได้ เพราะว่ามีอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้จำนวนเท่ากับประชากรโลก เรียกว่าเยอะมากแล้วทีเดียว แต่เขาประเมินไว้ว่าในปี 2015 จะมีอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ถึง 2 เท่าของจำนวนประชากร จะเยอะมากเลยเพียงในเวลา 2-3 ปีเท่านั้น 2015 เนี่ยปีเข้า AEC เลย ทุกคนก็มีอุปกรณ์กันเต็มไปหมด นับง่ายๆว่าทุกคนจะต้องมีอุปกรณ์ที่เข้าอินเทอร์เน็ตได้คนละ 2 อย่างทุกคนในโลก
Sign.